เดี๋ยวเราจะเปิดเกมกันเลยนะครับสำหรับ ครอบครัวยามาเน่ตอนที่ 3 นะครับ ไปลุยกันดีกว่า แล้วก็ หางาน แล้วนี่อะไร เอ้ยนี่ไง select a career for Sir Taro เอาไง ถ้าเอาสมจริงนี่เราก็ต้องไปเป็นนี่ก่อน entertainer 23 เหรียญต่อชั่วโมง เข้างาน 9 โมงแล้วก็เลิก 5 โมงเย็นจันทร์ถึงศุกร์ เป็น entertainer สมัครเล่นครับ ไป โอเค ชึบ LJ หางานหน่อย LJ เอ้ย เป็นนี่ไง babysitter ถึงบ่ายโมง 33 เหรียญ ไป LJ ออกไปทำ เสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เราเลี้ยงลูกเอง ไปเป็นเลี้ยงพี่เลี้ยงเด็กไป โอเค โอเค หลังจากนั้นเนี่ย ท่านเซอร์เนี่ยต้องมา วางไว้หน่อย นี่ fire up คืออะไรไม่รู้ ชวนเตะบอลเหรอ มาไหมนี่ ชวน เอาเฮ้ยไปกดผิดเหรอ เอาแล้วมึง ลูกเพิ่งวาง อ้าว เขาเพิ่งวางในคอก มึงนี่ก็ โอ้ย เฮ้ย ลูกตื่นแล้ว มามี่ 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 more choice baby care แล้วก็ feeding อ่ะ feeding ก่อน prefer bottle เอานมแม่ก่อน ช่วงแรกเกิด เป็นอะไรลูก change diaper ก่อน อ่ะ เปลี่ยน โอเค ลูกโอเคแล้ว เดี๋ยวเล่นกับน้องลูกอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยเอาน้องลูกเข้านอนดีกว่า ถ้าลูกเข้านอนได้เราพ่อแม่ก็จะว่างขึ้นนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของคนมีลูกอ่อนเลย คือมันจะไม่ได้ทำอะไรมากนะหรอก ปกติกูจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ จะอยู่ตรงนี้ ปกติแล้วจะช่วยคนนึงจับ คนนึงจับขา คนนึงเปลี่ยน คนนึงอะไรอย่างนี้ จะไม่ได้แยกมาฝึกซ้อมมุกตลกอะไรอย่างนี้หรอก สงสัยลูกยังเล็กกว่ายังอยู่ได้แค่ในนี้ว่ะ เฮ้ย พี ฉี่ราดเหรอหรืออะไร อ๋อโอ้ยเดี๋ยวอันนี้เหตุการณ์นี้คลาสสิกมาก ฉี่ตอนที่เรากำลังเปลี่ยนแพมเพิร์สอยู่อ่ะ มันไม่ทันอ่ะ คือเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วก็จังหวะกำลังจะเปลี่ยนเลยฉี่พุ่งใส่หน้าเนี่ย คือคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ต้องเจอทุกคน ใครที่มีลูกเล็กแล้วเจอบ้าง จังหวะบางคนขี้บางคนฉี่ อันนี้แล้วแต่โดยเฉพาะผู้ชาย เพราะผู้ชายมันจะฉี่พุ่งออกมาไง คือจังหวะนั้นจะทำอะไรไม่ได้ สมมุติว่าแกะแพมเพิร์สปุ๊บ แล้วก็กำลังจะยกขาฉี่ คือถ้าเรายกเขาฉี่ใส่หน้าตัวเอง เราทำต้องเอามือเนี่ยบังฉี่ไว้ ยาลุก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  ปิดไว้ปิดไว้ปิดฉี่เข้ามือเข้ามือ แล้วทุกอย่างก็เริ่มต้นใหม่หมดตั้งแต่อาบน้ำ Cradle อ่ะ clean up หน่อย clean up หน่อย clean up ลูกโอเค หายไหม หายไหมลูก เฮ้ยทำไมตัวยังเหม็นๆอยู่เลยอ่ะ เอ๊ะอื้ออีกแล้วเหรอ Change diaper อีกทีนึงเอาไหน เป็นยังไง เป็นยังไงลูก ก็มีอย่างนี้เหมือนกันคือใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วอุ้มมาอื้อต่อแกะใหม่อีกรอบ อันนี้ก็มี ลูกตื่นแต่ไม่เป็นไร เราปล่อยให้จัดการตัวเองได้นะ คือถ้าเป็นคนไทยเนี่ยจะต้องเข้าไปอุ้มละ แต่ว่าเราเป็นแนวฝรั่งก็คือปล่อยให้หลับเอง หิวอะสิ ต้องมาป้อนนมตอนคืน เออลืมเลย คือส่วนใหญ่เด็กเล็กเนี่ยจะนอนข้ามวันไม่ไหว เขาก็จะ ต้องมาปลุกมากินนมตอนคืนน่ะ ไปกินนมนะลูก เด็กเล็กจริงๆก็ไม่มีอะไรมาก จริงคล้ายๆอย่างเงี้ย ก็คือวางเบาะแล้วก็นอนตื่นมาก็กินนม แต่ก็นอนนอนเสร็จก็ตื่นมากินนม แล้วก็นอนเล็กๆก็อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปฝึก tummy time ไปฝึกคอแข็งไปแล้วลูก tummy time มาแล้วนี่ ฝึก โอเค โอเคนี่หัวแข็งแล้วนะอะไรฮึบอึบอึบ อึบ อึบ คือต้องฝึก อันนี้ฝึกให้เด็กแบบชูคอชูอะไรคือกล้ามเนื้อจะได้แบบแข็งแรงเงี้ยแล้วต้องลุกอ่ะหัวโตไงมันก็จะยกยากกว่า <laughs> เด็กคนอื่น ยังเด็กอยู่มั้ง ถ้าฝึกน่าจะต้องโตอีกหน่อยอ่ะต้องเป็น
Oh.
toddler
Zepho.
โอเค เปลี่ยนโอ้ได้อีกมุมหนึ่งอันนี้
<laughs> Yigla. Wrangler.
นี่ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
Yeah, Robo.
ฉี่ตอนเปลี่ยนผ้าอ้อมโอ้ย โอ้มีเลอะเทอะหมดนะลูก โอเคไป
Ah. <laughs>
ไปละเดี๋ยวท่านเซอร์น่าจะต้องไปทำงานแล้ว9:30แล้วเอ้ยเซอร์ไม่ไปทำงานเหรอนี่วันอะไรอ่ะต้องไปสินี่9:30นะ Open Mind อ๋อนี่หยุด3วันเอ้ยไปเที่ยวกันไหมล่ะ เวลาดีเลยไปเที่ยวเมืองกันดีกว่า ปึ๊บเอาละครับตื่นเต้นครับเราจะไป Travel กันที่ไหนดีเดี๋ยว Travel ที่ไหนอะไปกับ อ๋อเลือกไปได้ อ๋อ มาดูครับสถานที่ต่างๆที่เราจะไปได้ ก็จะมี Gilbert Garden อันนี้ไป park นะเป็นเจ้าของเนี่ยคือคุณกิลเบิร์ตนะครับ Land Developer ก็เป็นเหมือนนักพัฒนาอสังหานะครับแล้วก็ทำให้ area นี้เนี่ยเป็น area ที่เหมาะสำหรับ Family Trip จะมี Garden มี Activity ต่างๆนะครับซิมสามารถไปเดินเล่นได้ แล้วก็อันนี้เป็นที่ตกปลาเหรอ เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นเหมือนเป็นที่ตกปลา Vibrant Area Downtown featuring กับ Movie Theater มี Movie Theater มี Parklet ใช่ไหมแล้วก็นี่Hopewell Hill Hopewell Hill เนี่ยก็เป็นเหมือนสถานที่พักผ่อนแบบชิลๆนะ เป็นที่ที่เหมาะสำหรับคนที่อยากได้แบบอากาศบริสุทธิ์ที่กว้างๆอย่างนี้ ถ้างั้นเราลองไป park นี่ดีกว่าไป อ๋อ ไปเช่า มาแล้วนี่ไง มานี่มา เอาน้องลูกมาสะพายหลังมา นี่คือเราจะไปไหนกันฮะ โอ้ นี่คือสถานที่เหรอ นี่คืออะไรอ่ะ มันบอกไหมว่ามันเป็นอะไร นี่เหมือนเป็นบาร์เลยอ่ะ โอ้ สวยจังเลย โอ้ นี่มันมีที่เล่นด้วย มันเป็นอ๋อ น้องลูกมาเล่นนี่ไหมล่ะ Put Luke down here แล้วเราทิ้งไว้นี่เลยได้ไหมเออ เอาลุกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันมีอะไรอีกป่ะ เดี๋ยวเราดูกว้างๆก่อน อันนี้เป็นเหมือนเป็นโอ้ยมีสนามเด็กเล่น นี่เรามาเล่นนี่สิ อันนี้เป็นสนามเด็กเล่น มีนู่นมีนี่โอ้แต่ว่าลุกไหวป่ะเนี่ย ลุกไม่ไหวอ่ะ ลุกยังเด็กไปอ่ะ ให้ยานเนี่ยมันเป็นยานเลยอ่ะ นี่มีบึงด้วย อ๋อ นี่ไง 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 เรามาเล่นนี่ได้ปะจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงเนี่ย แล้วมันเหมาะกับลูกเราไหมเนี่ย ฮะ โอ้ อันนี้มีเป็นเหมือน อ๋อ มีที่ออกกำลัง มีอะไรด้วย โอเค เดี๋ยวเอาน้องลุกมาเล่นที่นี่ก่อน อ๋อ มีชั้น2ด้วยนะ ชั้น2มีอะไรอ่ะ มีมินิคอนเสิร์ตให้เล่นได้ มีเปียโน มีเหมือนเป็นโต๊ะคอม มีให้วาดรูป เป็นเหมือน กิจกรรมสันทนาการน่ะ คล้ายๆส่วนกลางหมู่บ้าน ก็คล้ายๆนะ Energize เอาล่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาฝึกตรงนี้ใช่ไหม Practice เลยอาโถมา ฝึกเล่นลูกเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวลูกโอเคใช่ไหมอ้าว หลับครับ โอเค ปล่อยนอนไป เฮ้ย นี่ไง เราฝึกไมค์ดิ เราใช้ไมค์ของเรา tell joke เลย คุณพี่เคยฟังเรื่องตลกไหมครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องตลกให้ฟังครับกีตาร์ผมไม่ค่อยถนัดครับ ผมว่าผมน่าจะเรื่องของ เดี่ยวไมโครโฟนนี่น่าจะ ถนัดกว่าครับ อย่างวันก่อนครับ ซื้อปลามาตัวหนึ่งกินเท่าไหร่ก็กินไม่หมดครับหอใหญ่เลยครับ เน่าครับ โอ้ย นี่เมียก็ต่อยไป เมียนี่เป็นแบบ แนวแบบ sport girl ครับ เมียมาดูลูกหน่อยไหม พาน้องลุกมาเล่นอะไรแถวนี้หน่อยไหม Get toy อ่ะ เอาของเล่นให้น้องลุกหน่อย เอาตัวนี้ไปLJ เอาลูกขึ้นหลังก่อน เดี๋ยวเราจะเดินไปเล่นน้ำกัน มาตอนที่เขาไม่อยู่กันแล้วเนี่ย ปะปีปวดขี้ เอา โอ้ยวุ่นวายเหลือเกิน เดี๋ยวกูขี้ที่ในน้ำเนี่ยแหละ เอา แม่ง ขี้ในน้ำได้ไหม ได้เล่นแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ค่อยชั่ว ลุกขี้เปลี่ยนผ้าอ้อมอีกโอ้ย น้องลุกก็ขี้
Watsa Nador.
กลับบ้านไหมกูว่า
Onayakaza.
change diaper ก่อน change diaper ก่อน
Narfa yes.
go home คือวิ่งกลับเหรอหรืออะไรอ่ะ เอ้าแล้วลูกอ่ะลูกเดี๋ยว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 มานี่เลยมานี่เลยมึงมานี่เลยลูกลูกลูกโอ้โหเอาละมานี่เลยโอ้ แล้วลูกนอนตากน้ำ เอาวางอีกแล้วอะไรเนี่ย โอเคมาละ นี่แล้วเราก็กลับบ้านเราอย่างนี้จึ๊บ แม่งเอ้ย เอาไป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  Age up คืออะไรอ่ะข้ามวัยแล้วเหรอนี่ข้ามวัยปะ Feed breastfeed โตเลย โตเลยข้ามวัยครับ Age up ลูก age up แล้วนะครับตอนนี้เป็น toddler ละ toddler เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นช่วงเวลาที่เล่นของเล่นสำรวจโลกต่างๆเรียนรู้ที่จะสื่อสารด้วยภาษากับผู้อื่นนอกเหนือจากการร้องไห้ก็เป็นช่วงที่เริ่มสื่อสารได้เนี่ยช่วงน้องลุกตัวจริงอ่ะปัจจุบันนี้ประมาณนี้ อ๋อยืนได้แล้วลูก อ่ะไปฉี่ก่อน โอ้เดินเดินเดินต๊อดแต๊ดต๊อดแต๊ดมาเองโอ้น่ารักเดินต๊อดแต๊ดต๊อดแต๊ดมาเอง <laughs> โอ้เดินล้มเดินล้มเดินล้ม เดินไปเองเลย โอเค อันนี้ก็ไม่ไหวแล้วด้วยหมามีก็ไม่ไหว อ๋อหมามีนอน สลีปต้องลุกนอนเองนะ เดินนอนเองเลย โอ้ยชีวิตเว้ยเฮ้ย ก็ จริงๆก็ถือว่าภาคนี้ก็มันก็ทำเอาใจคนมีลูกดีนะรายละเอียดของการดูแลเด็กคนหนึ่งมันค่อนข้างจะใกล้เคียงมากเอาปวดขี้อีก โอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ The Sims ตอนที่ 3 นะครับ Growing Together ก็ไม่ได้เล่นมานานถือว่าประทับใจเหมือนกันประทับใจมากเหมือนกันขอบคุณ EA Thailand มาณที่นี้นะครับขอบคุณที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของช่องเล็กๆช่องนี้นะครับเป็นเจ้าของ The Sims 4 Growing Together เชื่อมวัยให้ใกล้กันได้แล้ววันนี้นะครับบน Mac และ PC ครับรวมถึงบน PlayStation 5 PlayStation 4 นะครับ Xbox Series ต่างๆครับ Xbox One แล้วก็ภาคหลักตอนนี้เปิดให้เล่นฟรีแล้วนะครับอย่าลืมครับ Sims 4 Growing Together ครับ The Sims 4 Challenge Thailand และเด็กคนนี้โตมากลายเป็นเธอนะครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับความสนุกตลอด3ตอนที่ผ่านมานะครับหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่กับเกมดีๆจาก EA นะครับกราบ EA ครับ